สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูบอยรักพระนะครับ วันนี้ก็มีรุ่น พัฒน์ยั่งยืนเก้าเก้ามาให้เพื่อน รับชมกันนะครับก็วันนี้มีมาเจ็ดรุ่นนะครับก็เหลืออีก สองรุ่นที่ยังไม่ได้แกะซีลนะครับซีลเดิมๆนะครับ กล่องรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ ด้านหน้าสกรีนนะครับเหรียญ นะรูปเหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมาองค์หลวงพ่อยืนนะครับถือไม้เท้านะครับ เป็นกล่อง P เอ่อ เอ็น พี ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวขอเปิด อ่าให้เพื่อนชมก่อนครับ อ่ารุ่นอ่ากล่องที่แกะแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกล่องแรกนะครับ อ่ากล่องแรก อันนี้จะเป็น อ่าเนื้อด้านหลังจะตอกไว้นะครับว่าเนื้ออะไรชอช้างนะครับชอช้างก็คือเนื้อชนวนนะครับ อ่าด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกนะครับสร้างศาลาเดี๋ยวขอซูมแป๊บนึง อ่าที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีนะครับ สองห้าหกสามนะครับ อ่า เหรียญรุ่นนี้เป็น อ่าเป็นเป็นเหรียญวัดสร้างนะครับอ่าหลวงพ่อดำริจัดสร้างเองนะครับ เพื่อที่จะสร้างศาลาร้อยปีนะครับ อ่าสวยงามนะครับรุ่นนี้ ลงยาขาวนะครับลงยาขอบขาวนะครับข้างบนเขียนพัฒน์ยั่งยืนเก้าเก้านะครับสวยงามครับ ไปดูเหรียญต่อไปนะครับ ต่อไป อ่ะ อันนี้ นะครับ เป็นลายเสือนะครับเป็นลายเสือขาวนะครับ ลงยาจีวรนะครับเป็นรูปหลวงพ่อยืนองค์ยืนครับถือไม้เท้านะครับ ตอนนี้ที่วัดห้วยด้วนก็จัดสร้างนะครับ รูปปั้น หลวงพ่อนะครับองค์ยืนอยู่นะครับถือไม้เท้านะครับ เพื่อนๆก็สามารถไป รับชมได้นะครับที่วัดนะครับแต่ช่วงแต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับก็ละวัดอาจจะปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอวัดเปิดก็ไปชมกันได้ครับ เหรียญนี้เป็นพอพานครับพอพานก็น่าจะเป็นพายเงินนะครับ เออพายทอง พอพานน่าจะเป็นพายนะครับอันนี้สีทองก็เป็นพายทองนะครับ เลขโค้ดจะตอกด้านข้างนะครับขอบเหรียญ เจ็ดสามหกนะครับ ที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีนะครับอันนี้ เป็นพายทองครับสวยงามครับต่อไปครับ องค์ที่สาม อันนี้สีทองทองน่าจะเป็นน่าจะเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาเขียวขอบเขียวลงยา อ่าซุ้มบนแดงนะครับ อ่าเป็นอพายนะครับ พอพานเหมือนกันนะครับ พอพาน พอพานหรือทอทหารเนี่ย พอพานก็เป็นพายทองครับ พายทองก็เหมือนคล้ายๆกับกระไหลทองครับชุบเหมือนกัน นะครับ เลขโค้ดหนึ่งศูนย์สี่ห้า องค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่ อันนี้เป็น ขอบชมพูนะครับน่าจะเป็นเหมือนกันเหมือนเหมือนองค์เมื่อกี้นะครับน่าจะเป็นพายทองเหมือนกันนะครับขอบสีชมพูซุ้มพูนะครับ ซุ้มสีชมพูเหมือนกัน เนี่ยอ๋อไม่ใช่ครับองค์นี้เป็นตอกสอเสือสอกเสือก็น่าจะเป็นเนื้อสัตตะ สองหนึ่งห้าอะไรโค้ดสองหนึ่งห้า นะครับที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปี ครับสวยงามครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างนะครับ เพื่อนๆสามารถครับเก็บ นะครับ เล่นหาเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่า วัดจัดสร้าง ก็ ควรเก็บไว้ครับเป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับ ต่อมาครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ต่อไป อีกรุ่นหนึ่งครับ อ่าอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้านะครับเอาเลขโค้ดตองแปดครับ ตอกออ่างนะครับออ่างคืออัปปาก้า เลขโค้ดเรียงครับตองแปดครับ แปดแปดแปดนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับสวยงามครับ โอ้คุยพื้นครับตรงยาเขียวนะครับ พัฒน์ยั่งยืนครับเก้าเก้านะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าครับลงยาจีวรนะครับขอบเขียว สวยงามครับ ให้เพื่อนๆชมกันครับอัปปาก้า สวยงามมากครับ ขอบเหรียญก็หนาอยู่นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับก็เหลืออีกสองรุ่นนะครับที่ยังไม่แกะซีล อ่าเดี๋ยว ครับให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับอ่ะเราแกะ นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ องค์ที่หกนะครับ โอ้โห ได้ซาตินครับเพื่อนเพื่อน ซาตินนะครับซาติน อัลปาก้าซาตินนะครับ ชัดเจนสวยงามมากครับอัลปาก้าซาตินครับ ด้านหลังครับไปดูเลขโค้ดกันครับ เลขโค้ด สองหกหนึ่งหนึ่งครับ ตอกงออ่างนะครับอัลปาก้าเนื้อซาติน เข้มขลังมากครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับอีกลุ้นนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับจะได้เนื้ออะไรนะครับอ่ะมาชมกันเพื่อน มาแล้วครับเหลืองมาแล้วครับ โอ้โหเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อ อ่าสัตตะหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ ลงยาขอบน้ำเงินครับซุ้มแดงนะครับด้านหลังเป็นเนื้อ อ่าขอตูมนะครับ ทอ ทอทงนะครับน่าจะเป็นทอทง อ่าทองประธานนะครับทอทงน่าจะเป็นทองประธานนะครับ เลขโค้ด สี่ศูนย์สี่ เลขโค้ดสี่ศูนย์สี่นะครับ โอเคครับครบ นะครับเจ็ดองค์ ครับสวยงามครับสวยงาม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวเพื่อนชมอัลปาก้าอีกรอบนะครับ สวยมากครับอัลปาก้า
ทอดหอย หิวข้าวไม่มีเงิน
อัลปาก้าสวยมากครับเพื่อน ครับ เข้มขลังมากครับ วันนี้ครูบอยรักพระนะครับเดี๋ยวก็ ขอตัวไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการนะครับมาแนะนำเปิดลุ้นพระกันต่อไปนะครับวันนี้ครูบอยรักพระก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ